ราดบนตัวปลาได้เลยนะครับนั่นแหละ ค่ะเดี๋ยวพ่อให้โรยนะคะ
เตรียมมาให้หนูแล้ววะ
ดู ตัวใน สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณแม่ ยอดเลยอ่ะน่ากินมากๆเลย ปลาสวายทอดราดพริกแกงนะครับผม
เทพหลายเทพหลายเทพหลาย
ทอดปลาสวายก่อนนะครับ นี่เราทอดประมาณสองชิ้นเท่านั้นนี่ดู ความกรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ปลาสวายราดพริกแกงนะครับ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับ เข้ามาสู่ขั้นตอนทำน้ำราดนะครับ ใส่น้ำมันหมูลงไป พริกแกงเผ็ดนะครับวันนี้ได้พริกแกงเผ็ดพิเศษด้วยนะครับผม แล้วก็กะปิปลายช้อนนะครับ ผัดให้เข้ากันโอ๊ย นี่เป็นปลา ที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับผมนี่2 ชิ้น น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับผม ใช่ เป็นปลาสวายราดพริกแกงนะครับ
ที่บอกว่าปลูกข้าว ที่ทำอยู่แล้ว ใช่ค่ะ มีส่วนทาง
พี่หวานอะไรคะ
เพิ่มน้ำเปล่านะครับเล็กน้อย <coughs> ผงปรุงรสนะครับผม ประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ
ไม่มีฉันจ้า
เครื่องสมุนไพรนะครับผมก็จะมีกระชายพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงจินดานะครับ
ยกยกยก
น้ำมันหอยครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ เอาเลยครับแม่ ตัก ราดบนตัวปลาได้เลยนะครับนั่นแหละ ค่ะเดี๋ยวพ่อให้โรยนะคะ
อืม ย่าเตรียมมาให้หนูแล้ววะ
ดู ตัวใน สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณแม่ สุดยอดเลยอ่ะน่ากินมากๆเลย ปลาสวายทอดราดพริกแกงนะครับผม ร้อนแล้วครับคุณหวาน เอา โรย เอานาราโรยเร็ว
มาเลย
นาราโรยเลย
เลยตรงไหนตรงนู้นก็ได้วะ
โอเคโอเค
มาต่ำๆหน่อย นี่
ขั้นตอนสุดท้ายนะคือ
ห่อเยอะ
อะไรครับนาราเนี่ยคืออะไร
ๆห่อยาด้วย
อ๋อเอาโรยพร้อมๆกับคุณย่าเลย โอ้โห โรยใบมะกรูดนะครับผม
ไป
อ๋อ
ข้าวนี่ก็กวาด
ว้า
อ้าวว้าว
วสวยงามมากเลยนะครับผม ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนฝากอะไรนะคะ
ฝากกดติดตามให้ลูกสายแม่ทำเลยนะคะบ๊ายบาย